สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะมาอวดกุหลาบ Julie Andrieu ค่ะ ดูสิคะ ดอกเขาจะเป็นสีด่างๆนะคะ ขาวชมพูนะคะ ตอนนี้กำลังบานเต็มต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ บานสู้ฝนมากๆเลยนะคะนี่ เต็มต้นเลยค่ะ Julie Andrieu สายพันธุ์นี้นะคะ ตอนแรกๆเนี่ย คิดว่าปลูกยากมากๆเลยนะคะ แต่สุดท้ายเราก็ไม่รู้ไปๆมาๆ ออกดอกไม่หยุดเลยนะคะ นี่คือดอกที่บานมานานแล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะเยินแบบนี้ แล้วก็สู้ฝนด้วย หลุดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ดอกเขาจะมีลักษณะเป็นลายด่างแบบนี้ทุกดอกเลยค่ะ แนะนำเลยค่ะ